Mind&Nat
โตไวๆนะลูก
ว้า ว
อืมโตไวๆนะจ๊ะ
บันนี่ นี่มันอาณาจักรต้นไม้ของเธอเหรอ
อืม ใช่
โอ
นี่ฉัน้ ขอถือวิสาสะปลูกในเขาวงกตไปเลยชายเกิลไม่รู้ใครมาฉันมาในเขาวงกตฉันก็เลยปลูกต้นไม้ไปเลย
เธอโหยมันก็ดูสดชื่นดีเหมือนกันนะเนี่ยพอมีต้นไม้แต่ว่าบันนี่ต้นนี้มันตายแล้วนะเธอมันดูสิ
ชายเกิลเมื่อกี้มันยังอยู่ดีๆอยู่เลย เธอมาทำอะไรทำไมมันถึงตายเนี่ยมันเหี่ยวเฉาไปหมดเลยเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะชายเกิลทำไมเธอทำอย่างนี้ต้องรดน้ำให้มันเยอะๆนี่นี่ไม่ฟื้นแล้วแฮะ
เฮ้ยฉันว่าอย่างนี้มันคงไม่ฟื้นแล้วแหละตายขนาดนี้น่ะต้นเอ้ย บันนี่
อ้าว ตายอีกแล้ว โอ
เธอลืมรด้น้ำหรือเปล่า
สงสารต้นไม้อ่ะ โอ้ยเหลือกี่ต้นแล้วเนี่ยลองนับดูสิหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเอกี่ต้นใจก็ช่วยนับหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งนะฉันต้องออกไปมองมุมกว้างฉันจะได้เห็นทุกต้นทีเดียวน่ะเดี๋ยวฉันจะนับแล้วนะทุกคนช่วยใช้เก้านับด้วยว่าได้ตรงกันหรือเปล่า
นับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดต้นใช้เก้านับถูกไหมเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดต้นเหรอแล้วต้นหลังชายเกิลมันคือต้นอะไรอ่ะฉันมองไม่เห็นใบไม้มันบังเออ
ยังมีอีกเหรอ เอ้ยวันนี้นี่มันต้นกระบองเพชรน้องบอง
ฮะ ฉันไม่ได้ปลูกนะชายเกิล
บันนี่
ไหน
บันนี่เธอเอาเมล็ดมันมาด้วยหรือเปล่าเธอเอาเมล็ดกระบองเพชรมาหรือเป้ล่า
โอ ไม่ชายเกิลฉัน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 ชายเกิลหนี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 เร็ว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 ถอย
ว้า ยว้ายว้าย
ว้ายมันพังสวนฉันหมดเลยชายเกิลอ้าวนั่นไงเธอ
เออเออเออ
ว้า
เออเออ
ชายเกิลต้นไม้ฉันพังหมดเลยโอ้มันวิ่งไปไหนเนี่ยว้าว
เออ โอ้ เข้าเขาวงกตไปแล้ว
โอ้ไม่ต้นไม้ตายหมดเลยอย่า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 
เออ
ตายหมดเลยโอ้ยต้นนี้ยังพ่นน้ำอยู่เลยนี่มันต้นไม้หรือสปริงเกอร์นี่
<laughs> โอ
ว้าว้ ว้าวน้ำผึ้งว้าว
<laughs> บันนี่
หวานนะชายเกิล
โอ้ยว่าแต่เมื่อกี้น้องบองออกมามันทำต้นไม้เธอพังหมดเลยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลฉันว่าฉันจะไม่ยอมน้องบองเป็นอันต่อไปแล้วเบื่อโอ้ต้นไม้ดีก็ตาย
แล้วเธอจะทำยังไงน่ะ
ไม่รู้ว่าชายเกิลเธอมีวิธีจัดการกับมันหรือเปล่าฉันว่ามันต้องมีวิธีจัดการนะขนาดต้นไม้ของฉันยังตายได้เลยว้า
เฮ้ยบันนี่เออ
ฉันไม่ยอมเป็นอันขาดชายเกิลหนีดีกว่า ย
โอ้บันนี่
เออ เออ
เธอตายแบบนี้เธอมีความสุขหรือเปล่าเธอตายในกองต้นไม้อันแสนรักของเธอนะ
เออ คิดว่าฉันมีความสุขหรือเปล่าชายเกิล
<laughs> ฉันว่าเธอคงจะไม่มีความสุขเดี๋ยวฉันพาเธอไป
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันพาเธอไปที่กองน้ำผึ้งเธอจะได้มีความสุขอยู่บนของกิน
ว้า เออ ว้าว
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ว้าวว้าวเธอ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  อืม
เธอฟื้นหรือยังเผื่อน้ำผึ้งนี้มันเป็นยาปฏิชีวนะด้วยนะ
เออมันหวาน มันหวาน ว้าวดีดว้า
ว้าวเธอไปไหนแล้ว
วดีดว้าวดีดโอ้ยทำไมมันหวานอย่างเงี้ยชายเกิลว้าวบันนี่ดีดบันนี่ดีดว้าวว้าว
โอ้
หวานมากเลยชายเกิล
ฮ่าฮ่า
เอ๊ะ
ฉันช่วยชีวิตเธอไว้ได้
มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในสวนมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในสวน
มันมาอีกแล้วเหรอฉันว่านะบันนี่
นี่แน่ อย่าอย่ามารังแกสวนบันนี่นะถอยไปนี่
โอ
นี้่ ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยชายเกิล
เลยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเขาเขาวงกตเขาเขาวงกตเขาวงกต
ว้าว นี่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 เขาเขาบอกเลย ว้าย
เออ
บันนี่ไปแบบชายเกิลอยู่ไหนชายเกิลอยู่ไหน
ชายเกิลอยู่ริมสุดของเขาวงกต ไม่ริมสุดหรอกเอ้ยชายเกิลอยู่ทางตันตอนนี้เราแยกกันอยู่
บันนี่กระโดด บันนี่กระโดดบันนี่มาแล้วชายเกิลนี่ชายเกิลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าย ไปเลยไปเลยไปเลยไปทางไหน
เอาตาลตาลตาลว้าตาลชายเกิลดีดีนี่นี่นี่ว้า
เอ้า ไปทางนั้นไปทางนี้ ว้าย
วเอาอะ
เออโอ
เออ เออไม่รอดนะชายเกิลนะอือ
หนีทางตันปะ น้องบองนะ บันนี่เธอขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงนะ
นะเธอลืมไปแล้วเหรอฉันเป็นกระต่ายนะ
ฉันก็ลืมไปเลยว่าเธอกระโดดได้และเป็นกระต่ายพิเศษที่กระโดดสูงซะด้วยอ้ายบันนี่เอ้ยบันนี่เธอใช้ตัวนี้ส่งฉันขึ้นไปได้ไหมน่ะประตูมิติน่ะ
ได้ชายเกิลเดี๋ยวฉันจะทำประตูตรงนี้ว้ายตก
ฮะ เอ้าบันนี่
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราจะหนีบองกันชายเกิลไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเธออยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวบัดดี้จะวิ่งปั๊บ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 อ่ะชายเกิลมาเร็ว
ว้าฉันเห็นเธอจากฝั่งนู้นด้วย
เร็วเข้ามาว้าวไหวไหมไหวไหมนี่นี่ชายเกิลเดี๋ยวฉันทำประตูตรงนี้ให้อีก
เออ โหไวมาก
เฮิบ เฮิบ เฮิบบันนี่เป็นกระต่ายไหมบันนี่กระโดดดีไหมชายเกิลดูสิ
ดีมากเธอทำ
มาเร็วชายเกิลมาเร็ว
ยาวโอ้โหมันเจ๋งมากบันนี่
โอ้
โอ้โห
ไงล่ะ เฮ้ยจึ๊บ
โอ้ยรู้งี้ใช้อันนี้ตั้งนานแล้วน่ะ
เฮ้ยจึ๊บ รู้ไรไม่เท่ารู้งี้
อ๋อบันนี่บันนี่ใช้เก้าตกเขาวงกต
ให้ตายชายเกิลเธอนี่มันตัวปัญหาจริงๆเลย
เธอเห็นฉันไหมเธอเห็นฉันไหมฉันอยู่นี
ไหน่ ไหน
นี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่ฉันเห็นหูเธอ
อ่ะ อ่ะชายเกิลเข้าไปเร็ว
เฮ้ยว้าวฉันอยู่ที่ไหนนี่เอ้าทำไมฉันอยู่ที่เดิม
เนี่ยอะไรเข้าไปสิอ้าวทำไมไม่เข้าไปชายเกิล
ฉันกระโดดเข้ามาแล้วแล้วฉันก็วับที่เดิมนะแบบนี้
ให้ตายเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำประตูใหม่ให้เธอ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เข้าไป
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เย้ว้าวเจ๋งไปเลยนะ
เย้ ชายเกิลฉันสร้างประตูให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเธอตามมันนะ
โอเคฉันจะลงไปนะฮึบ
ไปไหนล่ะชายเกิลเธอไปไหน
อ่ะฉันก็ฉันก็กระโดดลงประตูไปนะ
แล้วเธออยู่ไหนแล้วตอนนี้เนี่ย
เอะประตูพาฉันไปไกลจากเขาจากหอคอยมากขึ้นน่ะ
ไม่เธอกระโดดผิดฉันยังไม่ให้สัญญาณเธอเลย
แง่ฉันหลงทางอยู่ในเขาวงกตทำไงดีทำไงดีฉันต้องวิ่งเองเหรอ
ชายเกิลเธอที่วุ่นวายจริงๆเลย
เอ๊ะบันนี่เธอเห็นฉันไหม ว้ายฉันตก
ไหนเธออยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ว้ายมานี่มานี่เธอ
เธออยู่หน้าเธออยู่หน้าประตูแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเธอจะไปตรงนั้นอีกทำไม
ฉันตก
ลงไปเลย
อึ๊บ
ลงไปในบ่อ เดี๋ยวนี้ แล้วเดินขึ้นมาบนนี้เร็ว
ฉัน บันนี่ฉันมาแล้ว
ช้าจริงเลยเดี๋ยวบองก็มาหรอก
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันว่าก่อนอื่นเลย เราควรจะสร้างหอคอยเพื่อป้องกันเจ้าบองก่อนจากประสบการณ์หลายครั้งที่หนีมันมา
อื
ฉันว่า
ม
อุ้ยต้นไม้ฉันตายใจก็ดูสิ
เดี๋ยว หายไปหมดแล้วน่ะโอ้
ฉันว่าเจ้าบองต้องดูดสารอาหารใต้ดินไปหมดแน่เลยมันต้องเป็นแบบนี้จริงๆแน่ๆฉันว่าฉันสัมผัสได้ว่าเจ้าบองต้องทำอะไรสักอย่างที่ไม่ดีไม่ร้ายกับดินที่อยู่ในตึกนี้งั้นเราจะทำบ้านนี้แล้วเราก็
โอ้ บันนี่ฉันมีข้อแนะนำอี่กอย่างหนึ่งนะที่เธอจะต้องทำน่ะ
นี เรื่องอะไรชายเกิล
เธอต้องเอาประตูมิติออกไปก่อนเดี๋ยวน้องบองมันเข้าประตูมิติแล้วขึ้นมาข้างบนนะดิ
มันไม่ฉลาดเท่าเราหรอกชายเกิลปล่อยมันไปเถอะนี่เราอยู่บนที่สังเกตการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องกลัวหรอกว่าเจ้าบองจะมาหรือจะไปฉันว่าเราอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนชายเกิลว้าว
อ่า ถ้าเธอวางใจแบบนั้นฉันก็สบายใจ
ว้าว ทำไมฉันรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆอุ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นชายเกิลสีเขียวๆวิ่งอยู่ในเขาวงกต ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่าง
โอเคบันนี่เธอเห็นมันอยู่ตรงไหนอุ๊ยฉันก็เห็นเหมือนกันนะ ดูสิดูสิ่
นี หวี เอ้ย
โอ้มันกระโดดหลบมันกระโดดหลบ
ไอ้ยะยะ
เฮ้ยมันกระโดดหลบอีกแล้ว
โอ้มันกระโดดหลบอีกแล้ว
ทำไมมัน
ทำไมมันเก่งจังเลยอะเจ้าบองตัวนี้ นี่แน่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าบันนี่ต้นมันได้แล้วชายเกิลสบายหรือสบายหรือรอดนี้เรารอดแน่นอน
ฉันว่ามันคงหนีไปแล้วแหละมันคงกลัวแน่เลย
ไปไหนละ ไปเลยนะเจ้าบองอ่าเท่านี้เราก็รอให้ใครสักคนพาเรากลับบ้าน
ใช่
เย่ว่าแต่เขาคนนั้นคือใคร
เย่เย่ เออฉันว่าฉันอยู่ที่เขาวงกตมาตั้งหลายรอบก็ไม่เคยได้กลับบ้านเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ชายเกิ ล จริงด้วย อ่ะ เมื่อตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะชายเกิลอยู่ๆเธอก็อ้าวอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วฉันก็เป็นลมสลบลงไปเลยนะพอฉันก้มลงไปมองดูนะพอฉันก้มลงไปมองดูฉันก็เห็นน้องบองอยู่ข้างล่างอะดิ
ใช่แล้ว แล้ว อะ ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นสาเหตุให้ฉันว้าวแล้วก็ตกไปอย่างเงี้ย
โอ้เธอไม่ต้องสาธิตแบบนี้ก็ได้เธอขึ้นมาเถอะฉันให้อภัยแล้ว
อ่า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 เดี๋ยวบันนี่รีบวิ่งขึ้นไปมันก็เป็นไปการประมาณจะชนีแหละชายเกิล
โอเคแต่ว่าตอนนี้บ้านเรายังอยู่นะบันนี่ฉันว่าเราเข้าไปอยู่บนบ้านดีกว่าฉันว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะ
ใช่เราไม่ควรอยู่ติดพื้นกระจกนี้เพราะว่าเจ้าน้องบองเนี่ยมันจัดการเราได้ฉะนั้นเราต้องยืนอยู่บนชั้นสองของบ้านและคราวนี้เรามาดูกันซิว่ามันจะจัดการเราได้อีกหรือเปล่าวะ
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเลย
บันนี่ว่าเรารอดแน่นอนชายเกิล
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวบันนี่จะสังเกตกระจกข้างล่าง
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะขอ
ชายเกิลว้าวว้าวว้าว
โอ้มันขึ้นมาแล้ว
ว้ายมันมาแล้วชายเกิล
เราลืมกันเราลืมกัน
ว้า ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ชายเกิลเธอจะยืนนิ่งทำไมแอะ
โอ้โอ้ฉันไม่รอดแล้ว
โอ้โอ้น้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง